สวัสดีครับอ่าตอนนี้พบกับช่อง พลายฉางทองนะครับ Elephant Family วันนี้นะครับก็ได้กลับบ้านมา กลับมาจากโรงเรียนนะครับผมก็มา เร็วกว่าเวลาปกตินะครับเนื่องจาก ไม่มีคนอยู่บ้านนะครับ เลยได้กลับมามาตัดหญ้าอ่อนๆให้กินนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะหิวเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอยู่แค่ ตานะครับ ก็ส่วนมากจะให้กินต้นกล้วยนะครับ ผมมาจากโรงเรียนก็เลยได้ไปตัดหญ้าอ่อนๆ อร่อยอร่อยมาให้กิน นะครับวันนี้เราก็ จะมาดูพลายฉางทองยืนกินหญ้านะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ท่าทางจะอร่อยน่าดูเลยนะครับ หญ้าก็เป็นหญ้า ถือว่า อ่อนพอสมควรนะครับ น่าจะกำลังอร่อย ไปบวกกับวันนี้ก็ น่าจะอิ่มนะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นต้นกล้วย อิ่มต้นกล้วย แต่ว่าหญ้าก็ น่าจะ กินได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าตาอยู่นะครับตาอยู่ดูแล ก็เลยให้กินต้นกล้วยนะครับ ดูความอร่อยของเขานะครับ เขาจะกินไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับจนไม่เหลือเลย แต่ถ้าหญ้าแก่เขาจะกินแค่ปลายนะครับต้นเขาจะไม่กินนะครับ ถ้าแก่จะจัดก็จะไม่กิน จะเน้นกินแค่ปลาย หรือว่ากินแค่ใบนั่นเองนะครับ ขาก็ยังงอไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับอาการ ขาของวันนี้ ส่วนตาก็ เหมือนเดิมครับ ง่วงเหมือนเดิม แต่ก็ไม่กล้านอน อ่ะก็มีรอยนวดยานะครับ ก็ได้นวดยาให้เขานะครับ มีบวมนะครับ จุดที่บวม นี่เก็บไว้กับงาด้วยนะครับ เก็บไว้กิน อ่ะตอนนี้นะครับพ่อกับแม่ก็กำลังไปตัดหญ้ามาอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขากินไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเก็บกินไปเรื่อยๆจนจะหมดนะครับ เขาจะไม่ทิ้งนะครับถ้าหญ้าอร่อย ครับเราก็จะปล่อยให้เขากินตามอัธยาศัย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับของช่องพลายฉางทองนะครับ อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ